สวัสดีครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาพูดคุยกันในช่วง Crypto Gossip นะฮะเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะฮะเรามาดูในเรื่องของสภาวะตลาดนะครับผมวันนี้นะตอนนี้ตัวคริปโตเองนะครับแหมตลาดเนี่ยก็มีการพักลงมาถล่มทลายเลยนะครับอย่างบิตคอยน์ตอนนี้นี่อยู่ที่ระดับ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับอีเธอเรียมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ Binance นะครับหกร้อยสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ หนึ่งจุดสาม ดอลลาร์ครับ Solana เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐครับ Tron นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด ดอลลาร์สหรัฐนะฮะแล้วก็ Dogecoin ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับผม พอมาดูตอนนี้นะฮะถ้าในเรื่องของตัวกราฟเทคนิคเองแล้วนะครับตอนนี้ใน Time Frame Week Bitcoin ก็มีการโหเนี่ยเห็นไหมมีแท่งแดงเนี่ยลงมาเนี่ยโอ้โหสี่แท่งติดกันแล้วนะครับหลังจากที่โอ้โหเมื่อช่วงเดือนก่อนหน้านั้นเนี่ยครับก็มีการปรับตัวลงมาตลอดเลยหลังจากที่เขาเนี่ยไปทำไฮนะครับที่เป็นออมาระดับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าๆเนี่ยที่ช่วงเดือนตุลาคมในปีที่ผ่านมาหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการทำโลมาตลอดนะฮะซึ่งตอนนี้ ก็ถือว่ามี oversold เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ oversold ใน Time Frame Week ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้นะแต่ว่านะฮะก็ยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวอะไรนะครับผมใน Time Frame Day เองนะฮะก็ยังถือว่าก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวอะไรลงมานะครับซึ่ง ตอนนี้เขาอยู่ที่ระดับไหนล่ะ ถ้าเราย้อนไปนะฮะตอนนี้ Bitcoin ก็อยู่ที่ระดับประมาณช่วงไฮเก่าของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ โอ้โหเราใช้เวลาประมาณกี่ปีเนี่ยสี่ปีนะฮะกลับไปอยู่ที่ไฮเดิมนั่นเองนะ นี่ก็คือตัว Bitcoin นะที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะฮะหลังจากนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่านะฮะ รอกันไปอีกยาวๆเลยสำหรับตัว Bitcoin นะฮะยาวๆเลยนะพี่ๆนักลงทุนครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของตัว Bitcoin นะครับ เรามากันที่ตัว Fear and Greed Index กันบ้างนะครับผมตอนนี้นะฮะบรรยากาศการลงทุนในตลาดคริปโตแน่นอนนะครับว่าเข้าสู่โหมด Extreme Fear แล้วนะฮะยังหนักเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าดัชนี Greed and Fear Index เนี่ยร่วงแตะไปที่ระดับ ห้า แล้วนะซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบหลายปีนะฮะ ซึ่งปัจจัยเนี่ยก็กดดันมาจาก ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาดนะครับแม้ว่าสะท้อนเศรษฐกิจที่แข็งแรงแต่ก็เพิ่มความเป็นไปได้ที่เฟดอาจจะชะลอการลดดอกเบี้ยด้านตลาดเนี่ยก็จับตาตัวเลข ซี พี ไอ ในคืนวันนี้ด้วยนะครับซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม โอ เอ็ม แล้วก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย นะครับเพื่อประมาณ ทิศทางนโยบายการเงินอีกต่อไปนะครับ โดยทางด้านบริษัท InnovestX จำกัดเนี่ยก็มองว่าหาก ซี พี ไอ ต่ำกว่าคาดเนี่ยอาจจะช่วยหนุน sentiment ระยะสั้น แล้วก็ยังประเมินว่าการลดดอกเบี้ยก็น่าจะเกิดช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก และอาจจะลดเพียง ยี่สิบห้า basis point นะครับ ท่ามกลางความผันผวนของนักลงทุนแตกเป็นสองขั้ว ซึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นจังหวะเหมาะสมในการสะสม บี ที ซี ระยะยาวนะครับ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็เตือนว่าตลาดอาจจะยังไม่จบขาลงนะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยอาจจะยังเห็นแรงกดดันหนักกว่าที่คาดการไว้นะครับ ซึ่งเป็นการโดยรวมของนักลงทุนกลับเข้าสู่โหมดระวัดระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้น สะท้อนได้จากดัชนี Crypto Fear and Greed วันนี้เนี่ยตอนนี้ที่ตกอยู่ที่ระดับ ห้า นะครับเป็นค่าดัชนีที่ต่ำสุดในรอบหลายปี ซึ่งใน InnovestX เนี่ยก็ระบุว่าระดับความกลัวในลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในอดีตนะครับ ทั้งในช่วงปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นจังหวะที่ตลาดเผชิญแรงเทขายรุนแรงจากทั้งปัจจัยมหภาคและโครงสร้างภายในตลาดคริปโต ซึ่งก่อนที่จะเกิดการฟื้นตัวระยะสั้นตาม มาในเวลาต่อมานะครับ อ่ะก็มูลค่าตลาดคริปโตตอนนี้เนี่ยก็ มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่านะฮะอ่ะ สภาวะโดยรวมเนี่ยก็มีการโดนเทขายลงมานะ Grayscale นะครับก็ออกมาระบุนะครับว่าภาพจำของ Bitcoin ในฐานะทองคำดิจิทัลกำลังถูกท้าทายอย่างจริงจัง หลังพฤติกรรมราคาช่วงหลังเริ่มเคลื่อนไหวคล้ายสินทรัพย์เสี่ยงสูงมากกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยในแบบทองคำนะฮะโดย Grayscale ก็ได้เผยแพร่รายงานฉบับใหม่นะครับที่เขียนโดยนักวิเคราะห์ของเขาเองนะครับโดยกล่าวว่าแม้บริษัทยังคงมองว่า Bitcoin เป็นแหล่งเก็บข้อมูลไอ้เก็บ แหล่งเก็บมูลค่าในระยะยาวจากคุณสมบัติที่มีอุปทานจำกัดและความเป็นอิสระจากธนาคารกลาง แต่ในระยะสั้นนะครับ พฤติกรรมราคากลับไม่สอดคล้องกับบทบาท Safe Haven เลยนะ โดยนักวิเคราะห์ก็ชี้ว่าความเคลื่อนไหวของราคาบิตคอยน์ในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับทองคำหรือโลหะมีค่าอื่นๆเลย แม้ราคาทองและโลหะเงินจะทำสถิติสูงสุดใหม่ แต่บิตคอยน์กลับปรับตัวลงแรงนะครับ ในทางตรงกันข้ามเองเนี่ยรายงานพบว่า Bitcoin เริ่มมีความสัมพันธ์สูงกับหุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์ โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา ซึ่งเป็นกลุ่มที่กำลังเผชิญแรงเทขายอย่างหนัก จากความกังวลว่าเทคโนโลยี เอ ไอ อาจเข้ามาแทนที่หรือกระทบโมเดลธุรกิจเดิมนะครับ Grayscale มองว่าความเชื่อมโยงของ Bitcoin กับตลาดหุ้นและสินทรัพย์เติบโตหรือว่า Growth Assets สะท้อนถึงการที่ Bitcoin ถูกรวมเข้ากับระบบการเงินดั้งเดิมมากขึ้น ทั้งจากบทบาทของนักลงทุนสถาบัน การเติบโตของ Bitcoin อี ที เอฟ และบรรยากาศการรับความเสี่ยงในตลาดโลก ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ Bitcoin ปรับฐานลงราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดเหนือที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยการปรับการ ลงเนี่ยก็คือ เกิดขึ้นเป็นระลอกเริ่มจากเหตุการณ์ที่บังคับขายครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคมนะฮะ ต่อด้วยแรงเทขายในปลายพฤศจิกายนและปลายมกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้เนี่ย Grayscale ก็ยังชี้อีกว่าแรงขายจากนักลงทุนสหรัฐ ก็มีบทบาทสำคัญในช่วงหลังนะครับ สะท้อนจากราคาที่ซื้อขายบน Coinbase ซึ่งยังมีส่วนลดเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Grayscale มองว่าการที่ Bitcoin ยังไม่สามารถทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยได้เต็มที่เนี่ยก็ไม่ควรถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวนะครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการนั่นเองนะ ซึ่งก็ระบุนะครับว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ ที่จะคาดหวังให้ Bitcoin เข้ามาแทนที่ทองคำได้ในระยะเวลาสั้น เนื่องจากทองคำเนี่ยถูกใช้เป็นเงินมานับพันปีนะ และเคยเป็นแกนกลางของระบบการเงินโลกจนถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ แม้ Bitcoin จะยังไม่อยู่ในจุดนั้นนะครับ แต่ก็เป็นแก่นสำคัญของธีมการลงทุนระยะยาวนะ และอาจจะค่อยๆพัฒนาไปสู่บทบาทนี้นะฮะ เมื่อ เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลมากขึ้นผ่าน เอ ไอ ระบบอัตโนมัติและการตลาดการเงินแบบโทเค็นนะครับ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ย Grayscale ก็มองว่าการฟื้นตัวของ Bitcoin จะขึ้นอยู่กับเงินทุนใหม่ ไม่ว่าจะมาจากกระแสเงินไหลเข้า อี ที เอฟ หรือการกลับมาของนักลงทุนรายย่อยนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยเม็ดเงินรายย่อยช่วงนี้ก็เทขายนะครับผมไปที่หุ้นทีม เอ ไอ และการเติบโตแล้ว ทำให้ความต้องการคริปโตก็ยังถูกจำกัดอยู่ในระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะฮะทางกลตเองนะครับผมก็เป็นกลตของประเทศไทยนะฮะก็ได้เอ่อเริ่มนะฮะมีการออก หลักเกณฑ์รองรับการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องภายหลังนะฮะที่ครม.เนี่ยได้มีการประชุมเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็มีการเห็นชอบนะครับตามที่กระทรวงการคลังเสนอเพื่อยกระดับการพัฒนาตลาดอนุพันธ์ของไทยให้เป็นในทิศทางเดียวกันกับตลาดอนุพันธ์ต่างประเทศนะครับแล้วก็เพื่อให้มีการให้บริการอยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่เหมาะสมช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มการคุ้มครองของผู้ลงทุนนะฮะ โดย นางพรณนมบุตราตระกูลนะครับเลขาธิการกลตก็กล่าวว่าการกำหนดสินค้าและตัวแปรอ้างอิงเพิ่มเติมภายใต้พรบสัญญาในครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อรองรับสินค้าและตัวแปรอ้างอิงรูปแบบใหม่เช่นสินทรัพย์ดิจิทัลสามารถสินเป็นสินค้าอ้างอิงได้และช่วยทำให้สินทรัพย์ดิจิทัลอยู่ในฐานะสินทรัพย์เพื่อการลงทุน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเติบโตอย่างทั่วถึงการกระจายการลงทุนและการจัดการความเสี่ยงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งเพิ่มโอกาสการเข้าถึงตลาดทุนและ ผู้ลงทุนในวงกว้างได้นะครับนอกจากนี้ในการกำหนดให้คาร์บอนเครดิตสามารถเป็นสินค้าอ้างอิงจากเดิมเป็นตัวแปรอ้างอิงเพื่อเป็นการรองรับการซื้อขายสัญญาซื้อขายแบบล่วงหน้าแบบส่งมอบจริงเพิ่มเติมจากการชำระราคาส่วนต่าง ผ่านสู่ซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ตามกฎหมายว่าด้วยสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยแล้วก็สอดคล้องกับหลักการที่กำหนดไว้ในร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะซึ่งจะช่วยให้เกิดการส่งเสริมการซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่นำไปสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนได้นะครับหลังจากนี้เนี่ยกลตก็จะจะทำหลักเกณฑ์รองรับการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องเช่นการปรับปรุงใบอนุญาตประกอบธุรกิจสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลสามารถให้บริการสัญญาที่อ้างอิงสินทรัพย์ดิจิทัลได้รวมถึงการทบทวนหลักเกณฑ์ด้านใบอนุญาตและการกำกับดูแลศูนย์ซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าและสำนักหักบัญชีสัญญาซื้อขายล่วงหน้าให้เหมาะสมกับสินค้าอ้างอิงประเภทใหม่ได้ซึ่งนอกจากนี้ในกลตก็จะประสานงานกับบริษัทตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเทศไทยนะ เพื่อเอ่อกำหนดรายละเอียดแบบและข้อความของสัญญาโดยเฉพาะสำหรับสินสินค้าอ้างอิงที่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลให้สอดคล้องกับลักษณะความเสี่ยงและการใช้งานในทางปฏิบัติต่อไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Crypto Gossip ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ